วันนี้ป้าลองจะมา up size กระถางมะนาวนะคะ มะนาวนี่ป้าก็ เพาะด้วยเมล็ดค่ะ ก็คือเวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวทานนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็จะมีเม็ดมะนาวที่เราบีบออก เปลือกเราก็จะไปทำประโยชน์คือการหมักปุ๋ยสำหรับเม็ดป้าก็จะมาเพาะลงกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่อายุของเขาก็น่าจะประมาณสองเดือนแล้วนะคะสำหรับ มะนาวเพาะเมล็ดนะคะ มะนาวนี่เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ป้าจะชอบซื้อมะนาวแป้นพิจิตรเพราะว่า น้ำเขาจะเยอะเปลือกเขาจะบางค่ะ ป้าก็เลยซื้อมาทำก๋วยเตี๋ยวแล้วป้าก็เอามาเอาเมล็ดของมาเพาะเอาไว้นะคะ ก่อนอื่นเลยป้าก็จะ up size จากกระถางเล็กแบบนี้นะคะ ลงมากระถางใหญ่แบบนี้ แล้วป้าก็จะเอากากมะพร้าวแช่น้ำแล้วก็มาลองลองก้นกระถางนะคะ แล้วก็จะเอาดินที่ป้าหมักเองนี่แหละค่ะ ลงไปก่อนนะ ลงไปก่อน เอากากมะพร้าวรองก้นกระถางเพื่อที่จะให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนกระถางก่อนเปลี่ยนเราก็จะตบแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้รากเขา รากเขาที่ติดขอบกระถางให้เขาร่อนออกมา เวลาเราดึงเขาจะได้ไม่ชอกไม่ช้ำนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะรากเขาจะติดออกมาแบบนี้ ถ้าเรากดแบบนี้ มีรูกดแบบนี้ เราก็จะ ไหลลงไปได้ง่าย แล้วก็ไม่ช้ำด้วย แต่ต้องตบข้างๆก่อนนะคะ แล้วเราก็ลงปลูกเลย นี่ค่ะ ลงปลูกตรงกลางเลยนะคะ แบบนี้แล้วเราก็ดินใส่ค่ะ ดินหมักเองนี่นะคะ ใส่ลงไป ดินหมักก็คือหมักจากใบไม้นะคะ หมักเองประมาณสามเดือนแล้วเราก็ขึ้นมาใช้แบบนี้ค่ะ ใช้ง่ายค่ะ ดินใบไม้กวาดหน้าบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ล็อก แล้วก็เอาขี้วัว อ่า นี่วิธีการทำดินหมักที่ป้าเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเอาใบไม้ลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็ขี้วัว แล้วก็กากน้ำตาลราดรดแล้วก็หมักไว้สามเดือน อ่า ระหว่างที่หมักเราก็รดน้ำไปวันละครั้งนะคะทำดินทำง่ายค่ะ เราจะได้ลดค่าใช้จ่าย ที่จะไปซื้อเราชอบปลูกต้นไม้ เราก็หาอะไรที่เอ่อลดต้นทุนเราก็หาสิ่งของในครัวเรือนของเรานะคะ แล้วก็มาปลูก เราก็จะได้ประหยัดเงิน แล้วก็จะได้สิ่งที่เราชอบที่เรารัก ปลูกเราก็ได้กิน เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำทุกวันทุกวันนะคะ แล้วเราก็จะได้ สิ่งที่เรารักขึ้นมา นี่คือปีกนางฟ้าที่ป้าจะเอามา มาปลูก เพื่อที่จะห่มเขาไม่ให้เขา เวลาเรารดน้ำปีกนางฟ้าเขาจะ ป้าเขาจะจัดให้เขาอยู่บนนี้ เพื่อที่จะให้เขามีความชุ่มชื่นนะคะ ปีกนางฟ้านี่ก็คือไม้ประดับนะคะ ป้าจะอยากให้อยู่ด้วยกัน เพราะว่า ป้าจะจัดระเบียบให้เขามาอยู่ตรงนี้ ให้เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ ให้เขาห่มดินไว้ให้ค่ะ ให้เขาห่มดินไว้ให้ เขาจะได้มีความชุ่มชื่นให้กับมะนาวของเรานะคะ แล้ว ปีกเอ่อใบของปีกนางฟ้านะคะ จะห่มดินไว้ให้เรานี่คือการวิธีการของป้านะคะ ป้าก็จะหาวิธีการที่แบบ ง่ายสวยงามนะดูชมแล้วก็ศึกษาเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำไปด้วย แล้วเราก็รดน้ำ เขาจะมีเพื่อนอยู่ฮะนี้ เห็นไหมคะ เขาจะมีเพื่อนอยู่แล้ว แล้วเราก็รดน้ำ ปีกนางฟ้ามีประโยชน์ ที่เขาจะใช้ใบห่มห่มดินไม่ให้แห้งเร็วนะคะ ให้มะนาวเราแห้งเร็ว แล้วเขาจะมีความสวยงามด้วย เวลาเรารดมะนาวเราก็ได้รดปีกนางฟ้า เราได้รดปีกนางฟ้า เราก็ได้รดมะนาว เห็นไหมคะ สวยงาม ถ้าเขาย้อยออกมานะคะ โอ้ยเขาจะสวย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าปีกปลูกปีกนางฟ้าในต้นมะนาวนี่ เราได้ พันธุ์เขาด้วย เวลาเขาแตกออกมาเราก็เด็ดยอดของเขาไปชำชำชำกระถางอื่น ประโยชน์สองต่อนะคะ รดมะนาวรดปีกนางฟ้าไปด้วย เราก็จะได้ทั้งมะนาวทั้งปีกนางฟ้าเอาไปเพื่อจำหน่ายเป็นไม้ประดับไม้ตกแต่งสวนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ